อันนี้นะครับทาง ช่วงหน้าฝน กล้องตามมาครับ เดี๋ยววันนี้ ขับรถเล็กของเรานะครับ จะ มาชมตากล้านะครับ ทำนาแล้วนะครับ ก็เลย ช่วงนี้ก็กลับมาบ้านนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะก็มาดูที่นาตัวเอง อันนี้เป็นสวนกล้วยนะครับ ซึ่ง พ่อปลูกเอาไว้นะครับ ไม่รู้ว่าปลูกไว้เฮ็ดหยังนะ <laughs> ฤดูแล้งมาก็แห้งนะครับ พอฤดูน้ำมาก็ น่าจะเยอะนะครับ น้ำเยอะแต่ก่อนเนี่ย มีความคิดจะทำเกษตรผสมผสานนะครับ แต่ว่า ก็ทำทีละเล็กละน้อยเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาเนาะ ได้ละตะกะเฮา มันมีบ่ ของอันนี้บ่ แค่อันเดียว
แม่น อันเดียวอันนี้
ไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่ได้มาเนาะ ข้างล่างนะครับ จะเป็นนาหวานด้วยนะครับพอดีว่าที่นี่แต่ก่อนเนี่ยทำนาดำซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ ด้วย มีเทคโนโลยีนะครับ มีรถไถ เข้ามาช่วยนะครับ ก็เลย เปลี่ยนวิธีการนะครับทำให้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะลดแรงคนนะครับ จะได้เหนื่อยน้อยลงนะครับ เพราะว่า ในบริเวณแถวนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนที่ทำนาเนี่ยก็ จะทำนากันเองนะครับ ก็คือใช้รถไถเดินตามนะครับไถคาดดำเองนะครับ ถ้าใครมีญาติพี่น้องก็มาช่วยกันนะครับ ก็ อาจจะมีจ้างชาวบ้านบ้างนะครับ แต่ถ้า เหลือบากกว่าแรงนะครับ อันนี้เป็น กล้านะครับ พันกล้านะ พันกล้าที่จะใช้ดำนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะยาวประมาณ1ฝ่ามือนะขึ้นมานะครับ นะก็ยังใช้ดำไม่ได้นะครับ ก่อนที่จะดำเนี่ยต้องถอนกล้าไปก่อนนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ก็ เป็น ตะกร้านะครับอีกตาหนึ่งนะ ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็น ฝาย ต้นกล้วยนะครับเขาเอิ้นว่าฝายก็กล้วยนะคนแถวๆนี้ชาวบ้านจะรู้จักกันในนามฝายก็กล้วยนะซึ่ง ฝายนี้นะครับ ปกติเป็นฝายใหญ่เหมือนฝายข้างบนนะครับ ประมาณ เกือบ1ไร่ นะครับ พื้นที่ฝายตัวนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยก็เกือบ2ไร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ขยับเข้ามานะครับ มันใหญ่เกินไปนะครับทำยากเนาะ ทีนี้ ตัวนี้นะครับเป็นนาหวานนะลงฝายนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้นะครับจะเป็นสระขุดสระนะครับ แล้วก็เวลาน้ำหลากนะครับ ฝนฤดูฝนเนี่ยฤดูนี้ฝนตกมาเยอะๆนะครับ ก็น้ำก็จะท่วมเต็มคันนะครับ ก็จะเป็นสระ นะตัวนี้ก็จะเป็นสระเป็นน้องสา เอาไว้เก็บกักน้ำนะครับ ข้าวเนี่ย จะอยู่ได้นานนะครับทีนี้ ในระหว่างที่ น้ำท่วมนะครับ ไอ้พวกตามไร่ นานะครับไร่นาเนี่ยน้ำมันจะลดเร็วนะครับแล้วก็เอาน้ำตัวนี้เนี่ยนะครับสูบขึ้นมาใส่ไร่นานะครับน้ำก็จะเต็มบริเวณไร่นานะครับที่มันลดลงไปนะครับแล้วก็ในส่วนนั้นก็จะ ลดลงไปในระดับที่ข้าวโตได้พอดีนะครับถ้าฝนปกตินะครับถ้าฝนไม่ปกติก็จะแล้ง นะแล้งหรือขาดช่วงนะครับปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่า8 2 หนนะภาษาอีสาน8 2 หน8 2 หน ก็คือ ปกติเรารู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าไอ้1 ปีเนี่ยมันมี365วันนะครับซึ่งมันจะมีเศษส่วนเกินวันเพิ่มเข้ามานะครับเราถึงมี ใน4 ปีเนี่ยมันจะมีวันที่29เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่า มันมีจะ365วันแล้วก็1/4ของ1วันนะครับเพิ่มชั่วโมงเข้ามา1/4เท่าไหร่24 12 6นะครับ6ชั่วโมงนะ365วัน6ชั่วโมงนะครับไป4ปีนะครับปีที่5นะครับ ปีที่4เนาะมันก็จะเป็น24ชั่วโมงก็1วันก็เพิ่มเป็นวันที่29นั่นเองนะครับนะ ทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยฤดูไทยมันก็จะ เขาเรียกว่าฤดูอะไรพศนะครับมันจะหมุนไปตามปกติแต่ว่าฤดูทางจันทรคตินะสุริยคติเนาะหมุนไปตามปกตินะครับจันทรคติเนี่ยมันจะเป็นที่เขาเรียกแรมหนึ่งค่ำขึ้นนั่นขึ้นแรมข้างขึ้นข้างแรมนั่นแหละนะครับ ช่วงฤดูช่วงเนี่ยฤดูทำนาเขา คนส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงเรื่อง ข้างขึ้นข้างแรมนะครับเพราะว่า ฤดูฝนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ ความจำในอดีตเนาะว่ามันขึ้นซ้ำนี่มันลงซ้ำนี่นะผู้เฒ่าความจำมานะไม่ได้มีวิทยาศาสตร์อะไรรองรับนะครับก็แค่เป็นความจำแล้วก็หอดฤดูหอดแรมนี่หอดเดือนนี่นะมันฝนสิตกนะแต่ถ้าเป็น8 2 หนเนี่ย มันจะเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างช่วงตกเนาะแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าฝนก็ยังมาอยู่นะครับไม่ถือว่าแล้งเนาะก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับปกติจะเว้นระยะนะครับแต่ไม่แน่นะครับไม่แน่เนาะอาจจะตกช่วงนี้แล้วก็ทิ้งช่วงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็ รอให้ต้นกล้านะครับยาวพอที่จะ ดำนานะครับน่าจะประมาณอีกสัก 2-3 สัปดาห์นะครับเนาะ 2-3 สัปดาห์ ก็กล้าน่าจะได้ที่นะครับยาวได้ที่เนาะ ปกติกล้าจะยาวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ดินด้วยนะครับ ซึ่งดินแถวนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ ไม่ได้อุดมสมบูรณ์มาก แต่ว่าถือว่าปกตินะครับ ถ้าเราหว่านปุ๋ย หรือใส่ปุ๋ยคอกนะครับ หรือมีน้ำที่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ต้นกล้าโตเร็วนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่มียากำจัดวัชพืชใดๆนะครับ แต่ว่าใช้ ปุ๋ยอยู่นะครับ เพราะว่า มันต้องเร่งการเจริญเติบโตนะครับ เพิ่มปรับสภาพดินด้วยนะครับนะ มันต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีเลยมันก็ ดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยมันต้องเพิ่มนะปรับสภาพดินเพิ่มเพื่อให้ ต้นกล้าหรือต้นข้าวแล้วเนี่ยสวยงามมากขึ้นนะครับ จะได้เวลาเก็บเกี่ยวจะได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะทำฟาร์มเลี้ยงกบนะครับ นี่ทำบ่อกบนะครับเห็นว่าขุดสระนะ สระลูกเล็กนะครับ ให้กบอยู่นะครับ แต่ว่าทีนี้ ไม่ได้ไปหาพันธุ์กบมาปล่อยนะครับ ปล่อยกบธรรมชาตินะ พอถึงเวลามันหายหมดนะครับ ก็เลยเอากระเบื้องตัวนี้ไปล้อมหนุน ไปล้อมสระนะครับ เพื่อกันป้องกันปลาออกนะครับ ปีที่แล้วปล่อยปลาไป50,000ตัวนะครับ <laughs> พอถึงเวลาเก็บนะครับ เหลือไม่ถึง10,000ตัวนะครับ น่าจะไปกับน้ำหมดแล้ว ก็ ที่นานะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ลุ่มนะเกือบพื้นสุดท้ายนะครับ ก่อนจะลงไปสู่ห้วยนะ ก็ปลาน่าจะไหลไปตามคลองน้ำนะครับ แล้วก็ลงสู่ห้วยเนาะ ปลา ไม่เหลือ ปลาหมด ก็อันนี้พาชมนะครับ พาชมพาขี่รถชมนานะครับ พาขี่รถชมนาเนาะรถเล็ก ของเรานะครับ ก็เดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับ คาดว่า เดี๋ยวจะได้ออกทริปเลยนะครับ ซึ่งมีงานผีตาโขนใช่ไหมนะครับ วันที่ 21 หรือเปล่าถึง 26 หรือ 25 เนี่ยช่วงนี้นะครับใครไปเสาร์อาทิตย์ 24 25 เนี่ยก็จะโดน ช่วงเทศกาลพอดีนะครับ ก็ ไปเที่ยวชมกันเยอะๆนะครับ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นนะครับ อย่างเช่น ที่ จังหวัดที่ผมอยู่ก็คืออุบลนะครับ ประเพณีก็คือประจำปีก็คือแห่เทียนพรรษานะครับ ก็ แน่นอนเป็นวัฒนธรรมนะครับ ที่สืบต่อกันมานะครับ เป็น